ร่วมกระจายข่าวโดย รองเท้าโมโนโบ เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย
ช่วงนี้จะมีข่าวอะไรอยู่ในกระแสบ้าง มิงรวบตึงจัดข่าวมาให้ดูกันแบบ combo set กันเลย ดีไหม
เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลเพราะอาหารเป็นพิษมาได้ไม่ทันไร สาวลูกครึ่งที่เพิ่งจะโสดหมาดๆหมากกี้ราศีก็กลับมาฟิตแข็งแรงได้เหมือนเดิม พร้อมเดินหน้าทำงานเต็มที่แล้ว แฟนคลับทั้งหลายหายห่วงได้เบยจ้า สีโอเคแล้วนะคะ
หมวยบอกว่ากี้ไม่บายเหรอ โทรโทรมาคุยกี้ไม่บายเหรอ ใช่กี้ไม่สบายกี้โดนฉีดยา เจ็บมะ เจ็บนิดหน่อยแต่กี้ไม่ร้องไห้นะ กี้ไม่ร้องไห้เหรอ แล้วหนูก็บอกว่าแล้วหมวยอะหมวยฉีดยาร้องไห้ไหมหมวยร้องไห้หมวยร้องไห้เอากี้กินข้าวในบ้านนะ <laughs> กี้กินข้าวในบ้านกี้กินผักเยอะๆหมวยไปละบาย
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง แต่ถ้าสำหรับดรนาวินต้าแล้วบอกเลยว่าเด็กลงเยอะกว่าใครๆเขาเชียวค่ะแม่เรียกว่า lucky in love สุดๆ แถมยัง lucky in game อีกด้วย เพราะว่าหนุ่มต้าเตรียมควงน้องชิชาออกงานอีเวนต์คู่กันครั้งแรกด้วยค่ะ
ใช่ครับเอ่อเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีเอ่องานที่ออกมาคู่กันตัวตัวผมผมเองไม่ได้อยากที่จะเอ่อจงใจมาสร้างกระแสหรือเงี้ยเราก็ธรรมชาตินะครับ
ส่วนสาวเซ็กซี่กระแตสุภักษรความรักสุขงอม จนใกล้มีงานวิวาห์เต็มที เจ้าตัวก็เผยว่าคืบหน้าไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มี plan จัดงานแต่งแบบล้านนาที่จังหวัดเชียงใหม่บ้านเกิดก่อน ที่จะมาจัดงานฉลองที่โรงแรมโอเรียนเต็ล ส่วนวันวิวาห์ที่ชัวร์ๆเจ้าตัวจะออกมา confirm อีกทีส่วนอีกคนที่กำลังจะมีข่าวดีเหมือนกันก็คือสาวตาคมพิงกี้สาวิกาที่ออกมาเผยว่าเตรียมหาฤกษ์สละโสดปลายปีนี้กับแฟนหนุ่มชื่อเพชรนักธุรกิจคอนโดย่านพัทยาที่อายุห่างกันเกือบสิบปี
เอ่อกำหนดที่แท้จริงเอ่อเดี๋ยวให้น้องพิงกี้แจ้งทราบทางรายการดีไหมครับ
แต่ก็คือได้คบหากับน้องพิงกี้จริงใช่ไหมคะพี่
เออเรื่องนี้จริงครับผมไม่ปฏิเสธครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีงานแต่งจริงๆใช่ไหมคะ
คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นครับผมไม่ต้องเอ่อคิดว่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเรื่องวันที่ที่ผมที่ผมทราบมาผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเนี่ยครับผมก็เลยรอให้น้องเขาเป็นคนแถลงดีกว่าครับผม
อ๋อค่ะ แล้วพี่ได้คบกับน้องพิงกี้มานานกี่เดือนแล้วล่ะคะพี่
คบมานานแล้วครับคนที่คลิกกันมันบางทีมันไม่สามารถที่จะอธิบายได้เป็นคำพูดนะครับแต่มันเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็มีความสุขที่เมื่อได้อยู่ใกล้กันนะครับ
แต่ว่าความรักยุ่งเหยิงของเราสามคนกับอดีตเพื่อนเคยสนิทที่หันมาเปิดศึกสาดน้ำลายกัน ระหว่างไฮโซสาวชัญญาธรรมดากับนางร้ายหน้าสวยดิวอริสรา ที่งานนี้สาวชัญญายอมรับว่าได้โพสต์ไอจีกับข้อความสุดแซ่บในเชิงว่าคันฟันหรอถึงกัดไม่เลิกจริง
ก็ตามที่ <laughs> พอเราพูดว่าเราจบปุ๊บเราจบจริง
ว่าเอ่อเขามาแย่งพี่ไผ่จากเราไปได้ไหมคะ
เอ่อไม่หรอกเขาก็หาคนที่ใช่มานานมากแล้วฉันว่าวันนี้เขาก็เจอแล้วก็ยินดีด้วย
เปลี่ยนโหมดเรื่องรักหนุ่มสาวมาเป็นโหมดความรักแม่ลูกกันบ้างกับคุณแม่เล็กธนาภาของสาวตั๊กบงกชที่เผยว่า ตอนนี้ชีวิตครอบครัวของสาวตั๊กกับสามีเจ้าสัวบุญชัย happy เวอร์และทั้งคู่ก็คอยประคบประหงมดูแลน้องข้าวหอมเป็นอย่างดีไม่ยอมห่าง แต่พอถามถึงเรื่องงานบุญแม่เล็กเผยตามภาษาแม่ยายหมื่นล้านว่า มีโครงการสร้างวัดวาอารามที่มีคนมาขอความช่วยเหลือแน่นตรึม
แม่ก็ทำบุญของแม่ไป ทำบุญไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยทำเดินสายไปเรื่อยเพราะเรามีอายุแล้วเราไม่สบายด้วยใช่ไหมเราก็ทำมาไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เงินที่แม่ช่วยลงทุนแล้วก็ช่วยสร้างพวกนี้แม่ไปกี่ล้านแล้วแม่
จะบอกเรื่อยเดี๋ยวก็หมั่นไส้
นิดนึงนิดนึงแม่เอาหลักๆเอากินหลักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ประมาณยี่สิบ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนกันนะคะ ข่าวในช่วงหน้าน่าดูน่าดูอ่ะ
มันไม่เคยเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงิน มันไม่เคยเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงิน
Okay.